เป็นไปทั่ว ที่ว่าจังได
อิหยังมือสามมือสี่
บักปางมาปางมาปิด
เอามาขามาขายนี่แหละไอ้ของขาย
ของขาย
อ๋อซื้อต่อๆมาเรื่อยๆ
จ้า
มันก็บวกขึ้นทีละ5 บาท10 บาท
มือแรกกับมือสองมือสามราคามันก็ต้องเพิ่มแม่นบ่
เออ
ฮะ
ที่ ซื้อหวย80บาทก็บ่ได้แม่นบ่
ไม่บ่ได้หยังเดียว
อีนี้
นี่เฮาซื้อเฮาก็ยังสิได้อันนี้
อืม
อยู่
ตลาดยามเช้าครับ
สายสาย
แม่ค้ากำลังมาฮอด
มาหอดนั่งขนของออก
แม่ค้าตื่นสวย
<laughs> จ้าตื่นสวย
<laughs>
สวยสวยสวย
คนสวยจี
สวยมาสวยกว่าเพื่อนเลย
กำลังเร่งมืออยู่
นั่งเนียงมืออยู่จ้าเขา
เอามื้อนี้มีเรื่องหยังสิเล่า
ฮะ เอายังหยังน้อบัด
เอาเรื่องนั้นแหมเรื่องที่ ขี่หลังแล้วก็อันนี้น่ะแหม
ยัง
<laughs> เอานึกเออ
ยังสิขี่หลังแนวไหนล่ะ
ที่ว่ากาบินวืนๆนั่นก็สิ
โอ้
เออ
แม่นเว้ย้
โอ
โอ้มันยังบ่ได้เออเรื่องนี้บ่ทันได้อัดแหม
ไม่ใหญ่ เรื่องนี้บ่ทันได้อัดบ่
เอ
ห่วย
อเออ
แม่ใหญ่นั่นเราอยู่พุ่นเด้ขอนแก่นพุ่น
ขอนแก่นเออ
น่ะอุดรขอนแก่นพุ่นน่ะ
เออ
ไอหมูค่ะหมู
บ้านนี้อันพวกทั้งอุดรแนวแม่ใหญ่ไปอัน
ไม่มีจ้า แข้งมันแข้ง
อยู่โรงไม้เพิ่นเว้าให้ฟังเพิ่นว่าแม่ใหญ่
เออ
แต่เนื้อก็ยังหมูก็ยังอันนี้อยู่
นั่นเราเป็นอัมพฤกษ์ได้
อ๋อ
7 ปี เป็นอัมพฤกษ์มาพากไปไสก็บ่ได้
อืม
บ้านนี้มื้อนั้นมื้อแล้วอ้อนมื้อที่เราสิเศร้านั่น
เออ เออ
เราคิดอยากไปไฮ่ไปนา
เออ
ตายเจ้าไปแน่นอน
เราคิดอยากไปไฮ่ไปนาบ้านแล้วก็
เอา
แต่ว่า
โอ้ยบ่อยากพาก
โอ้ยพาข่อยไปเบิ่งนาแหน่
นี่ลูกคอยกันสิล่ะ บ่อยากพาก
เออ
นอนนั่นก็จักสิอยู่หันโน่นกก
เลย
กะเราโน่นกกโก
หอยจ้าหอย
อยู่หันข่อยก็อยากไปเบิ่งเพิ่นว่า
เออ 7-8 ปีบ่ได้ไปไสเลยนอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
อัมพฤกษ์
บ้านอัมพฤกษ์มาพากนอนอย่าง
เรานิทานกันฟัง
เออ <laughs>
เดียวบ้านผัวก็ว่าโอ้ยจักสิไปหยัง
20 บาทจ้ะ
รถก็บ่มีอิหยังก็บ่มีสิให้ไปแบบใด
เออ เออ
ผัวก็ว่าจั่งซี้แล้วแต่สิพาข่อยไปมื้อนี้ข่อย
เรานิทานกันฟัง
เออ
อยากไปเจ้าสิแก่ลากข่อยไปก็แก่
เฮ็ดจั่งใดก็ได้
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ว่าแต่ข่อยไปฮอดนาได้ไปเบิ่งเพิ่นว่า
เออเออ
บ้านนี้ผัว
<chuckles>
ก็อ้อนวอนตั้งแต่เช้าเด้ก็จนไปฮอดแก่เพลพุ่น
เออ เออ
ผัวก็เลยอดความอ้อนบ่ได้ผัวก็เลยเกลียเอา
เออ
เกลียเมียน่ะ
เกี่ยเมียไปนา
เกลียเมียไปนาไปเบิ่งนาน่ะ
เออ
ไปฮอดดงนี่เพิ่น จักนกจักหนูจักกาบินกันทวนทันทวนทันห้อง
เออเออ
แซวแซววันดอกจักเขาสิมาทวงหยัง
เออ เออ
ทวงหยังก็บ่รู้จักเขาล่ะแม่นบ่
<laughs> เออ
วัน ผัวนั่นก็เลยสูนมา ตั้งเหียย่อยเหียยัง
เออ
มึงสิมาห้องหยังกานกนี่กูสิจับสีแม่มึงเบิดเด้เพิ่นว่า
เออ
บ้านนี้ผัวเมียได้เว้าว่า <laughs>
<laughs>
เมียได้เว้าเอาเฒ่าเพิ่นว่าเจ้าสิไปสีหยังนกกา
<laughs>
นี่ เจ้าสิไปสีหยังนกกานี่ผู้อยู่ทั้งหนังเจ้าคือบ่สี ถึงว่า
อันนี้เข็มมีซ้ำอีกที
เออพอลืมอันนั้นยังว่าลืมพักกี่เล็ก ว่านี่ก็เลยห่วยเพราะว่าแต่ก็แยกซ้ายแยกขวามัน
<laughs>
หอดอุ้มอยู่หั่นเนี่ยมันหลายปีเนาะ7 ปีก็บ่ซูนจักเที่ยน่ะนะ
เออ
ก็7 ปี 8 ปีบาดนี้ก็เลยเอาเมียเขาแอมเขาอุ้มหั่น
เออ
ผ่าใส่หูดออกฟ้าวฟัง
เออ
เฮ็ด <laughs> เฮ็ดจะว่าสิงัดแงะจังไหนแล้วแม่นบ่แนวคนเฮ็ดคนฟ้าวๆแม่นบ่
เออ
จักว่าอันไหนอันไหนมันสิ
ยัง
หรือบาดนี้
เออ
เดี๋ยวมาจะ
ก็เฮ็ดฟ้าวๆมันสิงัดสิแงะ
มาป้างเขาซื้อได้นี่ 400
อืม
แบบใด
เกือบ
เออ
มันก็เลยกลายเป็น
500
บ่ข่อยนึกว่ามันของไอ้ผู้นั้นเพิ่นเอามาฝากขายหมาก
สิปล ดอันนั้นก็บ่จัก
อัมพฤกษ์
นี่มะยงชิด
เออ
สิปลดเอ็นเส้นเอ็นออกก็บ่จักนะ
โลละ
<laughs>
มาไอ้ผู้นั้นมาขายโลละ 150 เพิ่นว่า
บา ดนี้พ่อใหญ่นี่เรา
เออนี่เขาซื้อมา 75 บาทนี่
เฮ็ดแล้วเราก็
เออ
2 กิโล
ลุกขึ้นมานุ่งผ้าใส่หูดเราเสยบาดเมีย
สิขายแพง
เออ
เราไปยืนถ่ายอยู่กกไม้
เออ
150
อยู่พุ่น
เออ
มาท้อเพิ่นว่าเอ้า
ก็เลย
เออ
มาเป็นพี่หลอกหยอกได้บาดนี้
หาละมามันละ
เออ
ตายแล้วพี่หลอกหยอก
อัน 60 70 ก็ยังว่าพอฟัง
<laughs> เดี๋ยวมาวัน พ่อผัวก็ว่าหรือเป็นเมียกูตายแล้วบ่เนาะก็สิเดียวเบิ่งบ่ทัน
ก็เลยมาเฮ็ด 20 บาทนี่สิได้บ่
เออ
ได้เดียวเบิ่งซ้ำเมียก็ว่ามาท้อ มานี่ ก็เอ้า มานี่ก็เลยบ่ได้เกียเมียย่างไปฮอดหน้าบ้านอยู่7-8
เออ
ปีแล้วจังตาย
พันหมื่นจะได้ยังเนาะนี่เนาะ
มึงที่ล่ะนี่ล่ะความอัน
เออ อัศจรรย์คัก
อัศจรรย์ <laughs> อัศจรรย์แบบนี้มันนั่นนี่มันว่าแต่เมียป่วยเมียป่วย
<laughs> เออ เออ
บ่คำคิงจักเที่ยแม่นบ่
อืม
บ้านบัดหามาคำคิงมันจักว่าสิไป อันอยู่วันใดละเส้นเอ็นแม่นบ่เส้นเอ็นแนวคนมันเฮ็ดคนน่ะมันก็เลยกลายว่าสิเส้นเอ็นนี่มันสิขอดสิหยังอยู่วันใดมันก็เลยสิเศร้าแม่นบ่
เออ เออ เออ
อยู่มาแต่ไป7 ปี 8 ปีแล้วจังมาตายอีก นั่น
เออหายเลยย่างได้
มันก็ หายเลยนี่ล่ะโรคนี่คือ
กาแฟก็มีนะลูกมาไว้ก่อมัน
อันบ่เสียก็อย่าลบหลู่ <laughs> ว่าเมียเป็นบ่ค้ำคิงจักเที่ยก็
<laughs> เออ
ก็เลยนี่ล่ะยาพิเศษ หากยาเส้น
<chuckles>
หายเลยแม่นบ่
หายเลยจนมา7 ปี 8ปีจังตาย
เออ
มึงที่เราแมวเมียเป็นก็บ่ค้ำคิงบ่อันเฮ็ดหยังจักเที่ยนั่นแม่
เออ 7 ปีบ่ยุ่งเลยเออ
ก็ย้านแต่เมียตายแม่นบ่ มัน7 ปี 8 ปีบัดนี้ มื้อปีมื้อนั้นเราสิเศร้าก็บ่จักเพราะว่าเราอยากไปไร่ไปนาแม่
อืม
มานี่มาเกิดนกหนูที่เราซุมื้อนกหนูก็บ่มีบินตัวนั้นก็กากาตัวนี้ก็กากามาทวนทันทวนทันมาแม่นบ่
เออ <laughs> เออ
มานี่ ห่วยเฒ่าเจ้าสิไปสีหยังนกกา
<laughs>
เจ้าคือมันอยู่ทางดังก็บ่สิ
ฝันอีกแล้ว
นั่นนะ
เออ
ว่านี่วันห้ามาเฮ็ดเดียวมันน่ะปลดไอ้เส้นเอ็นเฮาออกก็บ่จัก
อืม
นี่น่ะเพิ่นว่านี่
เศร้าหายป่วย
เออ หากยาตัวนี้หาย <laughs> มาฝึก
<laughs>
บ่เสีย
สุดยอด
เออบ้านนี้พ่อใหญ่นั่นนะว่าเมียเราก็เป็นอัมพฤกษ์คือกันกันเฮ็ดนี่ก็ย้านเมียตาย
อันนี้เรื่องจริงว่ะ เออ <laughs>
นะว่าโอ๊ย คันเฮ็ดนี่ก็ย้านเมียตายว่าแนวเมียโซ่อยู่แม่นบ่ คนเฮ็ดคนมันบ่ธรรมดานี่มันเอาเบิดเหี่ยเบิดแฮง เอาล่ะเศร้า
โอ้จบ
นี่ล่ะ ยา ยาเสยา ยาหากดีๆอีหลี
โอ้ย
โอ้ยเก่งแม่นเพิ่นหัว
จบครับจบจบ